สวัสดีค่ะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชนะคะ ในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเป็นการฉีดปลาดุกอีกแล้วนะคะ จะเป็นการฉีดแม่อุยธรรมดานะคะ
สั่งไว้แล้วมั้ย สั่งแล้วใช่ไหม
แล้วก็พ่อรัสเซียนะคะ ตอนนี้กำลังแยกแล้วก็คัดขนาดนะคะ
ไอ้นี่ใส่ได้ไหมพี่ สั่งมันทำไม มันจะได้ไม่ยากกันนะพวกนี้
นี่ค่ะ ตอนนี้ดำเนินการคัดขนาดอยู่นะคะ ไซส์ ว่าตัวเมียนะคะ มีไซส์ขนาดเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ
มาที่เดิม
ตัวนี้น่าจะเกือบกิโลนะคะ แต่เดี๋ยวต้องลองชั่งดูนะคะ
ว่างแย่งกันว่างหนังคมแบบอ้าว
นี่ค่ะ
เราก็ยาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยมี ช่วงเวลาช่วงเย็นๆ prime time มีคนดูเยอะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะทำการฉีดปลาดุก อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือแม่ปลาดุกอุยธรรมดานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังทำการคัดขนาดอยู่นะคะ
ตอนแรกคือความไม่จะแน่น
แบ่งได้2ไซส์เนาะ ไซส์นี้ประมาณกี่กรัมได้ ดูจากสายตา 400 500 ถึงไหม ถึงเนาะ ตอนนี้เราแยกเป็น2ขนาดนะคะ อันนี้นะคะก็ประมาณ 400 ถึง 500 กรัมนะคะ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะทำการชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะ ก็จะต้องทำการชั่งอาจจะต้องทำการชั่งน้ำหนักเพื่อที่จะคำนวณนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมด แล้วก็คำนวณการใช้ฮอร์โมน แล้วก็สารเสริมฤทธิ์นะคะฮอร์โมนซูปิแฟกนะคะ กับ ใช้สารเสริมฤทธิ์คือตัวดอมพอริโดนนะคะ ค่ะ ดูนะคะ น้องๆฝึกงานเริ่มสโลสเลแล้วนะคะ เหมือนจะเริ่มง่วงนะคะ นี่ค่ะ ตัวเมียฉีด25อีกคะพี่ป๊อป
20
อ๋อโอเควันนี้ท้องดีเหรอคะ
เอาไม่ค่อยดีแต่ว่าฉีด20
โอเค ตอนนี้พี่ป๊อปกำลังทำการคำนวณนะคะ ตัว กำลังคำนวณตัวเมียนะคะอัตราการฉีดนะคะ ไม่อันนี้ อัตราการฉีดนะคะในส่วนของแม่พันธุ์ปลาดุกอุยธรรมดานะคะฉีดอยู่ที่ใช้ฮอร์โมนซูฟิแฟกอยู่ที่20ไมโครกรัมนะคะต่อน้ำหนักปลา1กิโลกรัมนะคะแล้วก็ใช้ตัวสารเสริมตัวยาเสริมฤทธิ์นะคะดอมโพลิโดนอยู่ที่10มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา1กิโลกรัมนะคะเดี๋ยวพี่ป๊อปคำนวณเสร็จนะคะก็จะเอามาให้ดูนะคะว่าใช้ฮอร์โมนเท่าไหร่นะคะสวัสดีค่ะคุณจิรนันท์สวัสดีนะคะสวัสดี ผู้ที่ดูอยู่หลายท่านด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะนอกจากจะคำนวณฮอร์โมนนะคะที่ใช้นะคะเราก็ทำงานเตรียมบ่อนะคะที่เราจะใส่แยก พ่อและก็แม่พันธุ์นะคะพ่อฉีดเท่าไหร่
เอาละเอียด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องละเอียด
เนี่ย ผิดลั่นแล้ว
ได้ไม่เป็นไรพ่อฉีด 10ส่วนตัวผู้นะคะ
20
พ่อปลาดุกรัสเซียนะคะฉีดอยู่ที่10มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา1กิโลกรัมนะคะ นี่ป๊อปกำลังคำนวณอยู่นะคะ จำนวนคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีลดเลย ค่ะ ก็เราก็จะเตรียมนะคะในส่วนของฮอร์โมนนะคะ
ตัวเมีย
ได้โอเคนะคะ นี่ค่ะ ใครที่สงสัยนะคะหรือว่าใครที่อยากจะได้ก็สามารถแคปหน้าจอได้เลยนะคะตัวเมียนะคะมีตัว200กรัมอยู่ที่21ตัวนะคะ500กรัมอยู่5ตัวนะคะก็เมื่อ200กรัมคูณ21ตัว อันนี้21เนาะ
21
โอเค
เดี๋ยว
200กรัมนะคะอยู่21ตัวก็200กรัมคูณ21เท่ากับ 4.2 กิโลกรัมนะคะแล้วก็มีตัว500กรัมอยู่5ตัวนะคะก็ทั้งหมด 2.5 กิโลกรัมน้ำหนักรวมอยู่ที่ 6.7 กิโลกรัมนะคะฉีดนะคะฉีดฮอร์โมนอยู่ที่ ตัวเมียนะคะแม่นะคะฉีดอยู่ที่20ไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลา1กิโลกรัมนะคะ ก็เลยฉีดที่20คูณ 6.7 นะคะหารด้วยอัตรา ของตัวฮอร์โมนซูฟิแฟก 1.157.5 ต่อ1 ซีซีนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 0.89 ซีซีนะคะที่แล้วก็ใช้ ดอมโพลิโดนกี่เม็ดคะพี่ป๊อป 3 เม็ดครึ่งนะคะ เพราะมัน 6.7 3 เม็ดครึ่งนะคะ โอเคค่ะ ส่วนแล้วก็ใช้น้ำกลั่นนะคะอยู่ที่ 5.81 ซีซีนะคะ ในการผสม ฮอร์โมนที่ใช้ในการฉีดนะคะ โดยสารละลายฮอร์โมนนะคะจะมีฮอร์โมนซูพิแฟกที่เจือจางแล้วนะคะอยู่ที่ 157.5 ไมโครกรัมนะคะต่อ1ซีซีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จิรนันท์สวัสดีค่ะพี่อำนวยตอนนี้น้องๆกำลังเตรียมฮอร์โมนนะคะ
อ๋อนู่นอยู่บนนู่นกัน
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมฮอร์โมนนะคะ สวัสดีค่ะน้องรักสวัสดีค่ะ ทีมงานของเราอีกหนึ่งท่านวันนี้ลากลับบ้านแล้วนะคะวันนี้กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ในโกรงนะคะกำลังบดในส่วนของ สารตัวยาเสริมฤทธิ์นะคะดอมพอลิโดนนะคะใช้3 เม็ดครึ่งนะคะ ก็กำลังบดอยู่นะคะ ส่วนพี่ป๊อปตอนนี้กำลังดูดสารละลายฮอร์โมนนะคะที่เจือจางแล้ว 0.89 ซีซีนะคะเดี๋ยวนำมาผสมกับน้ำกลั่นอีก 5.81 ซีซีค่ะเพื่อให้ได้ปริมาณ ของสารละลายฮอร์โมนนะคะหรือว่าตัวฮอร์โมนที่เราจะฉีดเนี่ย 6.7 ซีซีนะคะ
รู้ยาติดไปเร็ว รู้ยาติดไปเร็ว
ตอนเช้าเป็นหมากร้านนะ เที่ยวหมากมาเหรอ
เข้มไม่เลยเข้มเนี่ยกลุ่มเข้มไม่เลย
มาก มากอยากอ่าน
ห้อมมาจ้ะ
มาก เออไม่เอาไปปักกันนะมาปักหนุ่มเป้งกันมากมาหนุ่มเป้ง
น้ำไหนใช่ไหมใช่น้ำไหน
เห็นแล้วบนโต๊ะพี่สาวมีแต่ไม่ได้หยิบทีเอาแต่พองกลับ
ตัว
<laughs> ลูกชอบกินพอง
คิดถึงอะไร
ของข้าพเจ้า
เออพี่เจ้าได้มา
เราว่าจบเนี่ยไปว่าเจ้าซื้อแต่ร้านประจำกล่องไหม
ไล่นะ พี่เจ้าได้มาได้ตุ้งนี่ไหมพี่เจ้าไปกินไม้ลาว
นี่ค่ะตอนนี้กำลังเตรียมสารละลายฮอร์โมนนะคะเพื่อจะฉีด
ลืมบอกไม้หนุ่มเป้งมาไปปัก
อย่างข้ามเอาไปบ้านเราเล่นนะ
ตัวเมียก่อนนะคะ ได้ เอาฟังนั้นจบอยู่แล้ว
เอาที่เราไปอ่านเนี่ย เราไปอ่านแล้ว
ไม่ต่อไปเดี๋ยว
นี่ค่ะ
ตามไปงานเลยโอ้ยน้อง ลูกรังไปตัว
หมาเป็น
เออแต่ตัวไปช่วยนะ ตามก็แบบโอ้ยช่วยจังดูว่าติดดินเลย
หัวเหรอ
ฮะ
แล้วกีตาร์กลับบ้านเหรอ อย่าลืมคุยกันนะอีกคลิปนึงนะฉีดปลาดุกนะคุยกันว่าใครจะทำ แต่ที่เหลือเขาไปคุยกันเอง <laughs> นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่อำนวยสวัสดีค่ะน้องรัก นี่ค่ะ
เหมือนดูงานเหรอ
ฮะ
มาก็ได้พุ่งมาเลย
ถุงมือมีวันนั้นตรงนั้นอันนึงหนูเอามา
เดี๋ยวไอ้นี่ไปร้อยถึงเอาน้องไอ้นู่นเปรตไอ้นี่ทั้งรุ่นมันก็ได้ไม่ต้องนั่งหนีรอไม่ต้องหยดได้มั้งเดี๋ยว
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการฉีดฮอร์โมนนะคะ
เหรอ
ตัวนี้คือน้ำหนักนะคะประมาณ500กรัมนะคะ
อันนี้อะไร
ใช่ไหมไม่ใช่อยู่หน้านี้500กรัม5ตัว
เป็นตัวนี้ต้องคิด
ใช่ใช่ตัวโค้ดไม่ใช่
ตัวผมก็ไม่คิด
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กู้วงสวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒินะคะตอนนี้นะคะกำลังจะฉีดฮอร์โมนนะคะถ้าใครอยากรู้นะคะว่าฉีดฮอร์โมนปริมาณเท่าไหร่วิธีการคำนวณสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ
ตีเนี่ย
ได้ใช่ไหมลุงพิษ
ไอเด็กเด็กปัน
ค่ะ 0.5 นะคะ
ปันมันขึ้น
วิธีการฉีดนะคะฉีด
วันล้างก็ปันล้าง
เหนือเส้นข้างตัวขึ้นมานะคะ
โดนกล้ามเนื้อกล้าม
จำ
เนื้อ
เส้นกล้ามเนื้อกะ
ที่มันเด็กลอยนะ
เส้นเนื้อเส้น
กระปุกกัน
ข้างลำตัว
เหนือเส้นข้างลำตัวขึ้นมานะคะ
เหนือเส้นข้างลำตัว
นี่ค่ะพอฉีดเสร็จนะคะก็ค่อยๆปล่อยนะคะลงในบ่อนะคะซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะประมาณ8 ชั่วโมงนะคะพรุ่งนี้ถึงจะทำการรีดไข่นะคะ นี่ค่ะ
ใช่
ฉีดแบบเบามือแต่รวดเร็วนะคะนี่ค่ะ 0.5 นะคะ ตัวคดไม่ต้องฉีดนะ
มันจะมีเส้นกลางลำตัวตรงนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
มีใช่ไหมเนี่ยเส้นกลางลำตัวที่เราจะฉีดเนื้อเส้นกลางลำตัวตรงนี้
นี่ค่ะเดี๋ยวเส้นกลางลำตัว ฉีดขึ้นมาด้านบนนะคะเหนือเส้นข้างลำตัวนะคะ
เพราะว่าตรงเนี้ยจะไม่น่าจะเข้าไปไอ้เครื่องอวัยวะภายใน
แล้วก็สารละลายฮอร์โมนนะคะจะต้องมีการเขย่าตลอดนะคะเพราะว่าป้องกันการตกตะกอนของสารเสริมฤทธิ์นะคะ
อยากให้โดนเพล
พอเสียบไปปุ๊บก็ใช้วิธีการถูเบาๆค่ะ
อย่าที่
เสียบแบบเบา
ไม่ต้องให้
จิ้มแบบเบามือนะคะ
ถ้าไปถึงเข้มโผล่ไม่ต้องตรงนี้
เข้าไปประมาณครึ่งเข็มนะคะแต่เข็มก็ต้องดูว่าเราใช้เบอร์อะไรนะคะมันจะมีเข็มเนี่ยที่ร้านขายยาสามารถเลือกซื้อได้นะคะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าฉีดโดนคนจะเป็นอะไรบ้างคะ คน คะ
คนต้องวิ่งไปร้าน
เข็มที่ใช้นะคะใช้เบอร์24นะคะ
ไม่แล้ว
แต่ไม่
ตัวนั้นไม่ถึง500ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะคุณพลกิจ ถ้าฉีดโดนคนจะเป็นอย่างไรบ้างคน ก็จะกระตุ้นค่ะกระตุ้นนะคะบอ <laughs> นี่ค่ะตอนนี้น้องๆฝึกงานก็เริ่มชินแล้วนะคะ
พี่เจี๊ยบ
ที่แต่งงานเลย
ที่เรามือก้าววันได้กี่ตัว
โอ้ไปร้านแล้วไปร้านแล้ว
<laughs>
โดปามีน
ฉีดโดนคนก็เจ็บแต่ว่าพี่สิทธิ์บอกว่าจะไปร้านค่ะจะไปร้านคาราโอเกะ
ไปร้าน
ไปร้านไม่ได้
ไปร้านเลย
แม่โดปามีน
เสียงสีได้มั้ยนะกลับไปไหน
แล้วก็แปลวิ่ง
กลับวิ่งที่ไหนวะ มันอยู่ไหน
ค่ะ
มันจะมา
แข็งแรงจริงเลย
รอบนี้แข็งแรง
เอาไปตีจับ เดี๋ยวจะไม่เอา
ไปกิน
มากกว่านี้
คุณ
น้ำหนักอยู่ที่200กรัมค่ะฉีด 0.2 ค่ะ วิธีการฉีดนะคะ
ก็บอกพุ่มนะ
ฉีดแบบรวดเร็วแล้วก็เบามือนะคะ นี่น้องใหม่ของเรานะคะน้องนิ้งนะคะ
กูเมียกินเลยกูเมีย
เดี๋ยวที่ เดี๋ยวเท้าเดี๋ยวแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว
0.2 ใช่ค่ะ นะคะจาก1นะคะก็ฉีดลงมา 0.2 นะคะ แล้วก็อีก8ชั่วโมงนะคะเราก็จะมารีดทำการรีดไข่นะคะ เราปลาดุกนะคะเป็นลักษณะไข่แบบจมนะคะ ก็จะทำการรีดไข่หรือที่เราเรียกว่าวิธีการผสมเทียมนะคะ
เรามาอยู่หน้ากล้องเลย
นะคะวิธีการฉีดนะคะฉีด
เดี๋ยวไม่ขึ้น
ทำมุม 45 องศานะคะฉีดเข้าไปนะคะเหนือเส้นข้างลำตัวนะคะแล้วก็ถูนิดนึงนะคะ
อย่าน้องเขาเยอะ เขาเยอะเหรอ
เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ นะคะ
ที่โชว์ให้หน่อยนิดนึง
สวัสดีค่ะคุณหนูดี สวัสดีค่ะคุณโกวงอ๋อ พี่กู้วงบอกว่าถ้าว่าพี่สิทธิ์เคย ถ้าว่าพี่สิทธิ์โดนเนี่ยก็จะว้าวุ่นเป็นอาทิตย์เลยครับ
อะไรนะ
พี่กู้วงบอกว่านี่ถ้าพี่สิทธิ์โดนฮอร์โมนก็จะว้าวุ่นเป็นอาทิตย์เลยครับ
อารมณ์ดีไง
พี่กู้วงอยากโดนฉีดบ้างไหมคะ
อยากเว้าไหม
อยากว้าวุ่นไหมคะ ก็ทำการฝึกน้องๆนะคะมีน้องๆฝึกงานด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อ้าวฉีดแบบเบามือนะคะแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วก็ถูถูให้เขานิดนึงนะคะ วันนี้คนเยอะฉีด3เข็มนะคะก็จะเร็วเลยค่ะฉีด3คู่นะคะ
ไม่วันนี้เข้มข้นกัน
ไม่เหรอ
แต่ไม่มีทำ
แนะนำต้องเปลี่ยนเข็มใหม่ทุกรอบนะ
อ๋อใช่ไหมแต่ไม่มีทำ
ไม่ใช่เข็ม
ใช
เอายานี่แหละไปที่เนาะ
่
นู่นอยู่นั่งเรานั่งอยู่ที่ ได้
ตอดแค่หมอกก่อนตอดแค่หมอกก็อะไรนี่ ดูดยา
ถอดปิดฝาก่อนค่ะปิดฝาก่อนแล้ว
เวลาดูดยา
ก็ดึง
ไล่อากาศออกมา
น้องล่างบอกว่าอยากเห็นผอ.จิ๊กคนสวยจังเลยค่ะว่าวันนี้มาในธีมอะไร
ดู
นี่
นี่ไง
มาในธีมสีชมพูกับดอกไม้หวานแหววนะคะวันนี้ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะให้กับลูกชาย
ได้เลย ยังไม่ได้ทอดหมักไว้
เฮ้ยผอ.ตอนนี้ผอ.กำลังทำกับข้าวให้กับลูกชายแต่ว่าผอ.โสดนะคะแต่ว่าผอ.มีลูกชายงงกันไหมคะ
ต้อง
ผอ.โสดนะคะ
ต้องเลี้ยงทุกและทั่วราชอาณาจักร ต้องมาทุกคน
สวัสดีค่ะคุณนิวพันปลาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราฉีดแม่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการฉีดพ่อนะคะป๊อปโดนอะไรอ่ะ
โดนเข็ม
โดนปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยวก็ถูก
พี่ป๊อปจะโดนทุกรอบเลยนะคะเมื่อรอบที่แล้วโดนกระเบื้องนะคะ โดนเศษแก้วนะคะ
เรามาดูตัวผู้นะ
ติ่งเพศต้องแดงนะไปติ่งแดง
เดี๋ยวเราสวัสดีค่ะคุณลุกษณานะคะสวัสดีค่ะคุณลักษณา
ไปติ่งต้องแดงจึงจะน้ำเชื้อจึงจะดี
นะคะ เดี๋ยวเรารอดูตัวผู้นะคะ ว่าตัวผู้นะคะติ่งเพศต้องแดงนะคะ น้ำเชื้อจะดีนะคะนี่ค่ะ ลงเยอะไหม
อักเสบลาวแล้วเดี๋ยว
คืนนี้ก็วาวุ่นเลยอ่ะ
ว้าวุ่นเลย
สวัสดีค่ะคุณปอพลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณปอพล
ยัง อยากจะมาไหม
คุณปอพลมาไหมคะคุณปอพลคะ
มาไหม
พี่ป๊อปโดนเข็มวาวุ่นต้องขับรถไปสุราษฎร์อีกนะคะ
ลำดับถุงใหญ่ก็พอเลยอ่ะ
โอ้ยแถวนี้ก็มีนะคะ แถวนี้ก็มีสาวๆสวยๆนะคะ นี่ค่ะ
โดนปลาดุก เข็มเข้มอยู่ว่า วาง
เกี่ยว
มันอักเสบนะ
เออ ใช่ใช่
วางเป็นน้อง
แล้ววันนั้นกว่าจะออก ไป
มันที่เป็นน้องมันที่อักเสบ
ไปตัดเนื้อตัวเองทิ้ง
ไม่มันที่อักเสบตัดน้อง
นี่ค่ะ หลังจากที่เราฉีดแล้วนะคะเราก็จะทำการแยกบ่อไว้นะคะคือตัวเมียนะคะก็ใส่ไว้แต่ตัวเมียแล้วก็เติมออกให้ออกให้เพียงพอนะคะ
สายอกหนีไปแล้ว สายอกหนีแล้ว
มาเดี๋ยวลง
รู้อยู่ไง
โอ้ยวันนี้คนไม่ลดลงเลยนะคะสุดยอดมาก นี่ค่ะ วิธีการคัดนะคะคัดเพศผู้คัดเพศผู้กับเพศเมียนะคะ ค่ะ วิธีการคัดนะคะ <laughs> คือตัวเมียนะคะท้องจะต้องอุ้มๆนะคะแล้วก็ติ่งเพศมีความแดงนะคะ
ตกไปว่าตัวกูอ่ะ
พี่อุ้มบอกว่าผมหยบแลอยู่อะ
อย่าหยบตะเลไม่ต้องหยบก็ได้
แต่ตรงๆไม่ได้
เลยตรงๆเลย
มาค่ะเดี๋ยวเราให้ดูตัวผู้นะคะ
ตัวผู้ใหญ่มาก ใช้ตัวใหญ่นะ
โย เอา
ตัวเล็กไม่ต้องใช้
ไอ้
ตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
3 2 4 4
เดี๋ยว6 โล ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ตัวเดียวพอแล้ว
ผอ.บอกว่าใช้แค่ตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวเล็กไม่
ดูจริงเพจ
ผมจะยกดู
ไหนพี่แล้ว
ตัวเล็กมันไม่พอ
ยกดูเลย
ไหนจริงนะ
มันเล็ก
ยกดู
ไม่เอาตัวผู้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวเดียวดิ ตัวเล็กไม่ต้อง
ตัวเล็กไม่ต้อง
ตัวนี้เลยนะ
แต่ให้ดูว่ามันเปลี่ยนมันแดงขึ้นคือ
ไม่ไก่ดีแต่ได้
เอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวเดียวก็
ไม่ได้เลยนี่
พอแล้วตัวเดียวก็ แม่ปลากันนั่น
ไม่ไก่ดีแต่ได้
ไม่ได้เด้งแต่ได้หรอ
ไม่ไปทิ้งไม่เด้งครับ
ไม่แดงแต่ไหนแต่ว่าก็ใส่จริง
ก็จะได้มันสมบูรณ์ดีเลย
ได้อ๋อได้
เดี๋ยวไปทิ้งไม่เด้ง
เดี๋ยวที่กระตุ้นมันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะคะ เอา ที่เหลือเอาลงบ่อค่ะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก็ลง
เดี๋ยวนะก็ถาม นี่ก็ไม่เด้ง แต่ทิ้งไม่เด้ง
ปลายติงยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ
ไม่เด้งเลย
ชิปก่อน
ผมคิดว่า
ใส่ตัวใหญ่นี่ ปลาสุดปลาสุดมั้ง
300
เดี๋ยว
จัง
300ที่ตัว
ไม่
ตัวนี้
เอาตัวเดียว
ไม่เดี๋ยว
ฮะ
เอาตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวเดียวเอาตัวใหญ่ตัวเดียวตัวใหญ่
แต่ตัวนี้สวย
ตัวเอา
ตัวเดียว
ตัวอื่นไม่ต้องจี้
แค่ตัวเดียว
พวกหลวง
โอ้โหเลย
คือว่านั่นก็
เกณฑ์ชีวิตกันไหม
ถ้าเป๊ะไปสักตัวก็ได้ไม่
ที่ตัวนี้มัน
ก็ เปิดกล้องตัวแต่ว่าคิดว่าตัวใหญ่ตัวเดียวก็น่าจะได้แล้วเราก็ไม่ต้องพลาดตัว
ที่คิดตัวก็ได้
สำรองรักตัว
จะบอกไป ที่เลย
ค่ะ ตอนนี้พี่ป๊อปก็ทำการ
นี่ก็
ลุงนี่มีแต่น้องคุณลุงหลากไม่ได้มันก็ลงผู้ใจ
คำนวณอยู่นะคะ
หลักป้าสักเลย
หลากไหมหลาก
ป้าหนังเกลือสักเลย
นี่ค่ะ
หนังเกลือไม่เหมือนเกลือ
สวัสดีค่ะตอนนี้พี่ป๊อปกำลังคำนวณฮอร์โมน ของตัวผู้นะคะเราใช้เพียงแค่หนึ่งตัวนะคะปลาดุกรัสเซียนะคะเพศผู้นะคะตัวใหญ่ตัวเดียวนะคะแล้วก็มี ตัวเล็กสำรองไว้หนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่ขนาดประมาณ5 โลกว่าตัวนี้น้ำคาดว่าน้ำเชื้อน่าตอนนี้เพียงพอแน่นอนนะคะ
เกลือหน้าโถ
ผอ.ประเมินว่าเพียงพอแน่นอน
รีบต้องรอบละข้างเพราะว่าตัวมันใช้ไม่เดียว
ทำการรีด 2รอบนะคะรอบละ1ข้างนะคะ
เจ็ดเลย
ซึ่งการผสมพันธุ์ปลาดุกนะคะก็คือวิธีการผสมเทียมเนี่ยพ่อปลาดุกจะไม่สามารถรีดน้ำเชื้อออกมาได้นะคะก็ต้องใช้วิธี
อะไร
โอ้
การ
เดี๋ยว
ทำผ่าท้องนะคะ
เจ้าก็เรื่องไม่มาได้ว่าตอนนั้นต้องเตรียมหนังเกลือนั่นเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกจะเรื่องมาให้เลยนะ
ไปเรื่องไม้แล้ว
ไม่
ก็ต้องผ่านำ ตัว น้ำเชื้อออกมานะคะ
กิโลลูก1 กิโล
ค่ะ
7 โล5 เม็ดจริง
ทีมงานมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยนะคะตอนนี้นะคะทีมงานของเรานะคะ
เชี่ยเชี่ย
มันช่วยมันแพง มันตกมัน
ทำการเดินแฟชั่นกันอยู่ค่ะ
คือถ้าพ่อมันอยู่ตรงนู้นมันตรงนู้น
อยู่ต้นเป็นมะเขือ
ตามพ่อ คือตั้งเกตได้พ่ออยู่ไหนไม่อยู่นั้น
ตัวผู้พรุ่งนี้ทันไหมทันค่ะพรุ่งนี้ทันค่ะ
ใช่
พี่อุ้ม
มัน
ถ้าว่าไม่ทันพี่อุ้มมาใช่ไหมคะ
บอกอุ้มก้ามาแล้วกันอุ้มก้าวินก้าวินกันต่างจากอุ้มก้าวินกัน
แล้วมันเป็นเลย ทำมาแล้ว ตัวเดียวปลาดุกฟูได้ตั้งทุก
สวัสดีค่ะพี่พรศักดิ์ฟาร์มกบโมนครศรีนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ
ที่ว่าเราจะทำปลาดุกฟูให้กิน
แบบแป้งเนี่ยมันแข็ง
หมดป๊อกเลย
พี่ป๊อปกำลังบด
มันไม่เหมือนแบบ เอ้ยแบบไม่เหมือนแบบอันนู้นนะไอ้นี่มันหงายวะ
ไอ้นู้นอะไรบ่ได้วะไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ย
อันนี้เหนียววะ
ที่นึกว่าเราทำปลาดุกฟูเนาะ
ได้
ต้นเด็กๆให้กินกัน
ไปรู้ ไป ไปเดี๋ยวเรา
นี่ค่ะ
เวลาเราอบรม เราจะได้ใช้เนี่ยการสอนกับ
ใช่
ตัววิ่ง
แต่มะม่วงมัน
สอง
เลย
ไม่เปรี้ยวเลยพอ
ไม่แต่สาไม่เป็นไรเราสาธิตทำเป็นคลิปก็ได้คลิป
เป็นน้ำ
สอนทำมาปลาดุกฟู
มันซ้อมมือไปก่อน
เป็นได้
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามะม่วงไม่เปรี้ยวเราใส่พวกหน้าผมไม่เลย
แล้วก็ทำเป็นปุ๊กก็ได้แล้วก็นั่นนะใครกินก็นะเอามาทำเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูก็ได้
อ่า
เอาไข่ในหมู่บ้าน สวัสดีค่ะผอ.วันสวัสดีค่ะนี่ค่ะ
เราไม่น้องพิมจะได้ทำคลิปไปนั่นแต่ดูกัน
ใช่ค่ะนี่ค่ะสวัสดีค่ะผอ.วันค่ะนี่ค่ะผอ.
โอ้
จิ๊ก
สวัสดีค่ะขอวันค่ะ
นี่ผอ.วันมานะคะตอนนี้กำลังฉีดปลาดุกค่ะปลาดุก
ทำปลาดุกบิ๊กอุยค่ะสอนน้องๆฝึกงาน
ผอ.วันสวัสดีผอ.วันสบายดีนะคะ พี่สวัสดีค่ะพี่ทศพรค่ะสวัสดีค่ะ ลองดูนะคะ ตอนนี้กำลังผสมฮอร์โมนแล้วนะคะฉีดตัวผู้นะคะ
ตัวผู้ฉีดเท่าไหร่พี่ติด
ฉีด
กี่ไมโครกรัมคะ
อ๋อคิดอะไร
10ไหมคะ10ค่ะ
10 ไมโครกรัม
คิดตัวเยอะตัว
ตัวยี่ได้
เอ้ยตัวเล็ก
นี่ค่ะ วิธีการคำนวณนะคะพี่ๆท่านใดถ้าอยากรู้ของตัวเมียนะตัวเมียสามารถย้อนคลิปกลับไปแล้วก็ capture หน้าจอได้นะคะส่วนอันนี้ตัวผู้นะคะเราจะฉีดตัวผู้2ตัวนะคะก็คือมี6กิโล1ตัวแล้วก็
10 ไมโครกรัมต่อน้ำหนัก
400 กรัม1ตัวนะคะเราฉีดอยู่ที่นะคะฮอร์โมนเราใช้อยู่ที่10ไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลา1กิโลกรัมนะคะน้ำหนักปลานะคะตรงนี้เราคำนวณ600บวก400นะคะก็ assume นะคะหรือว่าประมาณการว่าประมาณ7กรัมนะ7กิโลนะคะคูณด้วยปริมาณฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนที่เราจะใช้นะคะ10ไมโครกรัมต่อน้ำหนักปลา1กิโลกรัม
ไปตามกู
หารด้วยนะคะ 157.5 ตัวนี้ก็คือ
ตัวนี้ไม่ตาย ตัวนี้ตัวตามเรือ
ตัวฮอร์โมนที่อยู่ในสารละลายฮอร์โมน1ซีซีนะคะก็จะใช้สารละลายฮอร์โมนอยู่ที่
ถ้าคิดว่าจะเป็น
0.45 นะคะซีซีนะคะ
แต่บุญเต็มเดี๋ยวนำ
แล้วก็ใช้น้ำกลั่นอยู่ที่
จากที่ผมไม่อยู่ที่เรื่องที่
6.55 ซีซีนะคะ
สั้นที่
พี่ๆที่สนใจก็สามารถ capture หน้าจอไว้ได้เลยนะคะ capture หน้าจอไว้ได้เลยค่ะ
เยอะเลย
ตอนนี้กำลังทำการฉีดแล้วนะคะ
ติดต่อผู้แล้ว
ทำการฉีดตัวผู้นะคะเวลาที่เราเก็บไว้ถ้าเป็นบ่อเตี้ยแบบนี้นะคะก็ต้องปิดตะแกรงให้ดีแล้วก็ใช้ไม้ใช้อิฐทับไว้อย่างดีเลยนะคะ
แต่มันเดือดออกไป
ไม่งั้นเขาก็จะหนีเขาก็จะออกนะคะ
ใช่ผม
สวัสดีค่ะพี่ทศพรพี่ทศพรนี่เป็น FC ของศูนย์เรานะคะมาคอมเมนต์แล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานสพจนครศรีธรรมราชตลอดเลยนะคะดีใจมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องนิวสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่เป็นอ๋อเป็น
ตัวเดียว
อ๋อนี่ของเอ็กอะ
ตัวไม่ที่กันนะ ตัวเก่ง
ปิด
เราก็เอาตัวที่เหลือนะคะที่เราไม่ได้ฉีดนะคะก็มาใส่ไว้อีกบ่อหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนี้เลยเก่ง
นี่ค่ะเรามาให้กำลังใจพี่ป๊อปนะคะพี่ป๊อปกำลังเอาปลาลงบ่อนะคะ ค่ะโอเค
เรื่องมันแบบนี้
พรุ่งนี้เช้ากี่โมงอะ6 โมงเช้าเหรอ6 โมงเช้าอะแต่6 โมงเช้าอะ
การตื่นเช้ามา
นะคะนี่ค่ะคือภาพบรรยากาศนะคะของการฉีดฮอร์โมนนะคะ ปลาดุกนะคะซึ่งจะใช้วิธีการผสมเทียมในวันพรุ่งนี้นะคะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้เช้าถ้าใครอยากดูนะคะมาคอมเมนต์นะคะแล้วก็มาลุ้นกันว่าซินจะตื่นทันไหม ตากล้องไหวไหมคะ6 โมงนั่นนะสิคะนี่คือสิ่งที่ตากล้องกำลังเขาคิดคำนวณอยู่ว่าจะตื่นทันไหม
ตื่นไม่ทัน
ผมไป 5 โมงพี่อุ้มบอกผมไป5ไม่ได้5 โมงเย็นค่ะ6 โมงเช้านะคะถ้าใครอยากมาเดี๋ยวฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าอยากเห็นนะคะเดี๋ยวซินจะทำคลิปนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพี่ป๊อปบ๊ายบายนะคะพี่ป๊อปบ๊ายบายหน่อยนะคะพี่ป๊อปบ๊ายบายนะคะคนนี้ FC ยังโสดนะคะยังโสดค่ะ ยังโสดนะคะ DM ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ ปลุกไหมครับตี 3เอาไม่เอาค่ะขอเป็น6 โมงเช้า เจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ